นะแต่หลังจากให้การให้สัมภาษณ์เนี่ยแล้วเกิดกระแสแม่ทั้งแผ่นดิน ออกมาปุ๊บ ที่ขวามือฮะที่หน้าจอขวามือก็คือนักข่าวรุมสัมภาษณ์
ค่ะ
คุณแม่ตอบอย่างไรโดยเฉพาะเรื่องของปมเงินเยียวยา30 ล้านลองฟังจากปากคุณแม่อีกทีหนึ่งครับ
30 ล้านเป็นยังไงบ้างครับคุณแม่
ดูในทีวีก็
อ๋อ
ในทีวีละเอียดกว่าค่ะ
ไอ้งั้นแม่อยากให้แม่ชี้แจงตรงเรื่องเงินเยียวยาครับผมว่าตอนนี้คนกำลังสับสน
เนาะ โท รไปคุยกับคุณแม่ทางโทรศัพท์
คือคุณแม่พูดตรงนี้ได้ไหมแม่
ตรงนี้ได้เพราะตรงนี้มีเก้าอี้เพราะว่าทุกคนรออยู่ครับแม่
ตอนนี้สื่อมาเยอะค่ะอยากให้คุณแม่พูดได้เลยไหมคะ
ไม่พูดกัน อะไรนะ
อยากให้คุณแม่ชี้แจงนิดนึงว่าเรื่อง
เรื่องเงินเยียวยาครับผมแม่ตอนนี้สังคมกำลังสับสนนะครับผม
อ๋อ ยังตามพี่หนุ่มตามพี่หนุ่ม
ไอ้30 ล้านนี่คือเราตกลงกันเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคุณแม่
ตามพี่หนุ่มยัง
เป็นการพูดคุยเบื้องต้น
เขาแนะนำมาอย่างนี้ค่ะ
อ๋อแม่รู้สึกยังไงครับตอนนี้หลายคนจะมองว่าเจ็บแต่จบอะไรนะจบเจ็บจ่ายอะครับ
ไม่ทราบเลยคุณแม่ไม่รู้คำนี้
ตอนนี้คุณกำลัง
ขออนุญาตนะคะขออนุญาตคุณแม่รักพวกโลกรักพวกคุณทุกคน
ก็คือ
เดี๋ยวรถ
ไม่เปลี่ยนสถานที่งานศพใช่ไหมครับแม่
เดี๋ยวรถทับ ขออนุญาต
ชายเมื่อกี้แม่พูดด้วยนิดนึงแม่ได้ติดต่อคุยกันบ้างไหมคะ
ยังเลยค่ะยังไม่ได้มีเวลาเลย
ยังไม่รู้หลังจากนี้จะคุยกันไหมแม่
ฮะ
กับลูกชายคุณแม่จะคุยกัน
พอแล้วค่ะ
คำถามสุดท้ายครับแม่ตอนนี้หลังจากคนที่ดูคนก็เสียความรู้สึกกับคุณแม่คุณแม่รู้สึกยังไงบ้างครับผม
ไม่เป็นไรค่ะ
คุณแม่เครียดไหมคะตอนนี้
ไม่เครียดเลยไม่เครียดเลยสบายมาก
เรื่องคดีความคืบหน้าเป็นยังไงบ้างคุณแม่
นักข่าวถามว่าทุกคนเสียความรู้สึกกับคำพูดคุณแม่คิดอย่างไรไม่เป็นไรค่ะสบายใจมาก
อืม
แล้วก็ทราบดูว่าคุณแม่เนี่ยเดินสายออกรายการทีวีนะฮะคุณแม่พนิดานี่อดีตนางเอกดังในยุคทีวีขาวดำ
ค่ะ ค่ะอืม
เดินสายออกทีวีนะช่วงนี้
ค่ะเมื่อวานนี้ถ้าเห็นบรรยากาศในรถช่วงที่คุณแม่นะถูกนักข่าวกำลังถามคุณแม่อยู่แล้วก็ทำให้หลายคนเนี่ยมีปฏิกิริยาทางสังคมไม่ว่าจะเป็นดาราเซเลบหรือบุคคลธรรมดานะคะก็ออกมามีปฏิกิริยาคนก็ถามว่าคุณแม่เนี่ยรู้สึกอย่างไรนะคะแล้วก็มีคำพูดที่บอกว่า
ครับ
เจ็บจ่ายจบ คนที่นั่งข้างๆคุณแม่ค่ะเพื่อนสนิทคุณแม่คุณแม่ว่าอย่างนั้นเขาก็ชี้ที่หัวใจเจ็บตรงนี้ จบตรงนี้
ตอบแทนคุณแม่พนิดา
แล้วก็เหมือนกับว่าขออนุญาตให้นักข่าวช่วยถอยไปนิดนึงปิดประตูเพื่อคุณแม่จะได้กลับไป
ครับ